มีอยู่จริงกับข้าวขาหมูร้านลับแถวพญาไทที่ให้ขาหมูมาแบบล้นถ้วย แต่ราคาสบายกระเป๋าเพียงแค่ 50 บาท ร้านเล็กๆ แต่ความอร่อยล้นชามแบบนี้ ว่าแต่จะเป็นร้านไหนตามมาดูกันเลย
ผมขาหมูเฮียโชครับ เจ้าของร้าน เปิดได้ 2 ปีเต็มแล้วครับ ชุดละ 50 บาท พิเศษ 60ครับก็คือทางร้านเราอะใส่รวมก็ได้ รวมเราก็ให้รวม แต่ถ้าอยากให้กินครบๆได้ทุกอย่างครบเนี่ย ผมอยากให้มาไม่เกิน9โมงครึ่ง
วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมจะพาไปตะลุยกินกันที่ร้านข้าวขาหมูเฮียโชที่เขาร่ำลือกันว่า ร้านนี้ให้ขาหมูมาแบบล้นชาม แถมตักข้าวได้ไม่อั้น และที่สำคัญ ราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาทเท่านั้น ทั้งอร่อยและคุ้มแบบนี้ ขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เห็นลูกค้าเยอะจนสับหมูกันแทบไม่ทันแบบนี้ ได้ยินมาว่าบางวันยังไม่ทันถึงตอนบ่ายก็หมดก่อนแล้ว เฮียโชเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าที่เด็ดของร้านนอกจากปริมาณที่ให้มาแบบจัดหนักในราคาเบาๆแล้ว ก็ยังมีเรื่องรสชาติที่เด็ดไม่แพ้ใครอีกด้วย ซึ่งขาหมูของที่นี่จะเสิร์ฟแยกถ้วยมาต่างหาก ส่วนข้าวนั้น ลูกค้าสามารถตักใส่จานกินได้แบบไม่อั้น ซึ่งขาหมูของร้านเฮียโช จุดเด่นจะอยู่ที่เนื้อและหนังจะเปื่อยนุ่มเป็นพิเศษ กินแล้วแทบละลายในปาก ส่วนคากิทำมาได้แบบเด้งกรุบเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ มาต่อกันที่น้ำพะโล้รสชาติกลมกล่อมไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป ในขณะที่ผักดองเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน อร่อยกำลังดี ซึ่งข้าวของทางร้านจะใช้เป็นข้าวขาวเหมาะสำหรับการทานแบบราดน้ำพะโล้ลงไปด้วย นอกจากนี้เครื่องเคียงต่างๆทั้งพริกกระเทียมและน้ำส้ม ทางร้านได้เตรียมใหม่ทุกวัน รับประกันความสดและสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอน และสำหรับใครที่ผ่านมาแถวพญาไทก็สามารถแวะมาลองชิมกันได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชร 5 ตรงข้ามทางรถไฟ หรือกดพิกัดร้านตามลิงก์ด้านล่างได้เลย
อยากเชิญชวนมาลองชิม ผมไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ข้าวอย่างเดียว เน้นไปทางความอร่อยครับ ลองมาชิมดูว่าถูกปากท่านไหม ศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย
และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ สาขาราชวาที่แนะนำร้านนี้มาให้ ส่วนครั้งหน้าจะไปชิมร้านอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมกดติดตามศรีสวัสดิ์ชวนชิมไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย ไปแล้วจ้า